แรกที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจะไม่แน่ใจว่าเราจะฉีดหรือไม่ฉีดดี ถ้าฉีดแล้วมันป้องกันชีวิตเราได้ เราก็สมควรจะฉีดนะคะ
ไม่อยากจะไปไหนเลย ไม่อยากออกจากบ้านเลย ขายของเพราะว่าไม่ขายของก็ไม่มีอะไรจะกิน
กลัวค่ะแรกว่าจะไม่ฉีด น้อยถ้าเกิดติดเชื้อมาเรายังมีภูมิคุ้มกัน ก็เลยต้องฉีด
มีความเสี่ยงสูงอ่ะ เพราะว่าหนึ่งเป็นพ่อค้าจับเงินไม่รู้เงินผ่านมือใคร ออกไปไหนก็ลำบากทำไมถึงตัดสินใจฉีดขายของสัมผัสเงินใครมีเชื้อรับเชื้อมาจากไหน
ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ก็จะง่วงนิดนึงพักผ่อนแล้วก็หายไม่มีอาการอีกวันหนึ่งก็ทำงานได้ตามปกติอะค่ะ
ฉีดเข็มแรกไปแล้วครับซิโนแวควันพรุ่งนี้จะฉีดฉีดเข็มสอง
ว่าก็ขอเชิญชวนทุกคนแหละช่วยกันฉีดยา คนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ไปฉีดซะประเทศไทยเราจะได้ปกติเหมือนเดิม
ฉีดแล้วก็ไม่มีอาการผลข้างเคียงอะไร บอกทุกคนแล้วค่ะ บอกทุกคนเลย คนที่ว่าจะไม่ฉีดไม่ฉีดสรุปแล้วก็ฉีดเหมือนกัน <laughs> ฉีดปกติแล้ว รอเข็มที่สองกันยาซิโนฟาร์ม
ก็อยากชวนให้ไปฉีดนะครับก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆอ่ะให้ลงปอดอาการไม่หนักสามารถรักษาหายง่าย อยากให้มาฉีดกันครับจะได้ใช้ชีวิตง่าย ๆ ไปไหนมาไหนก็ต้องป้องกันเหมือนเดิมถึงฉีดแล้ว แต่อย่างน้อยๆ ถ้าเราพลาดมาไปรับเชื้อมามันก็ไม่อันตรายมาก ป้องกันการลงปอดได้ดี
ให้คนอยุธยาเข้าไปฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันโควิด เศรษฐกิจจะได้เดินต่อไงคะ
ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านนะครับฉีดวัคซีนทุกทุกท่านเลยเพื่อป้องกันการติดโรคโควิดนะครับถึงแม้ฉีดวัคซีนไปแล้วครบสองเข็มก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างวัคซีน ตอนนี้ผลการวิจัยยืนยันว่าไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ ป้องกันการไม่ป่วยรุนแรงไม่เสียชีวิต อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
จัดระบบอำนวยความสะดวกพาผู้ป่วย 608 เนี่ยมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล ให้ครบถ้วนให้มากที่สุด
ถ้าอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันให้ใส่แมสกันนะฮะล้างมือให้บ่อยที่สุด。